คุณรู้หรือไม่ครับ ประกันภัยรถยนต์สมัยนี้ดูแลตั้งแต่ดั้งยันนมแล้วนะครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DCAR Channel ครับ และที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้background แบบนี้นะครับ นี่คือรายการเหมือนไม่มีสาระครับ แต่สุดท้ายรายการนี้ครับแค่ชื่อมันบอกนะ เหมือนไม่มีสาระนะครับ มันแค่เหมือนนะครับ แต่สุดท้ายไม่มีสาระนะครับทั้งที่ผมเองก็ไม่ใช่คนมีสาระอะไรมากมายนะครับ รายการนี้เกิดขึ้นมาเพียงเพราะว่าเอาเรื่องรถยนต์ที่ยากๆครับมาทำเป็นเรื่องง่าย ๆ ให้ทุกท่านเข้าใจแบบที่ผมเข้าใจนั่นเองนะครับเรามาพูดถึงเรื่องประกันภัยรถยนต์ครับวันนี้ครับเราเกริ่นจั่วหัวไว้อยู่แล้วนะครับ ดูให้จบคลิปนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้หญิงนะครับ ประกันภัยที่เราจะพูดถึงยุคนี้นะครับ มันรับประกันศัลยกรรมด้วยนะครับ แต่ต้องดูให้จบคลิปครับ เดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าประกันชั้น หนึ่ง ชั้นสองบวกสามบวกแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ครั้งนี้ครับเราจะมาสรุปรวมง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะครับ ประกันชั้นหนึ่งนะครับรับผิดชอบมันทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นรถชนรถครับรถชนคนครับรถชนจนทำให้ทรัพย์สินเสียหายที่ก็รับผิดชอบนะครับว่าง่ายๆ ประกันชั้นหนึ่งรับผิดชอบมันทุกอย่างเลย มาถึงประกันชั้นสองบวกบ้างนะครับ ประกันประเภทนี้นะครับมีค่าเบี้ยประกันถูกกว่าค่อนข้างเยอะนะครับเผลอๆเกือบครึ่งของประกันชั้นหนึ่งนะครับมันต้องมีการลดการคุ้มครองลงมา อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าการคุ้มครองใกล้เคียงกับประกันชั้นหนึ่งมากๆ คุยกันแบบนี้ครับว่าประกันชั้นหนึ่งรับผิดชอบอะไรประกันชั้นสองใกล้เคียงหมดไม่รับผิดชอบอย่างเดียวว่าง่ายๆแบบนี้นะครับไม่รับผิดชอบในกรณีที่รถชนโดยไม่มีคู่กรณี เช่นคุณไปชนต้นไม้แล้วไม่รับผิดชอบครับไปชนบ้านเรือนไม่รับผิดชอบครับชนเสาไฟฟ้าไม่รับผิดชอบครับประกันประเภทนี้เหมาะกับใครครับประกันประเภทนี้เหมาะกับรถที่มีอายุห้าปีขึ้นไป อันนี้ผมพูดว่าเหมาะนะไม่ใช่หมายความว่ารถห้าปีขึ้นไปฉันไม่ทำประกันชั้นหนึ่งแล้วฟังดีๆครับจริงๆประกันชั้นหนึ่งมันทำได้อยู่นะครับแต่ถามว่าเหมาะกับใครในกรณีที่มันถูกแบบนี้ ถ้าฉันอยากประหยัดตังค์ฉันฉันมีรถหลายคันน่ะจะเอาใกล้เคียงชั้นหนึ่งเนี่ย อ่ะประเภทนี้เลยพี่จ๋าแนะนำเลยรถที่มีอายุเกินห้าปีขึ้นไปทำแบบนี้นะครับอันนี้น่าจะเหมาะสุดนะครับแต่ผู้ขับขี่ต้องมีความชำนาญค่อนข้างสูงด้วยเช่นกันนะครับมาถึงประกันชั้นสามบวกบ้างครับประกันชั้นสามเนี่ยนะครับอันนี้ได้รับความนิยมมากๆเนื่องจากว่ามีการคุ้มครองที่แตกต่างจากประกันชั้นหนึ่งและสองบวกนะครับราคาเบี้ยของประกันเลยถูกมากๆการคุ้มครองเลยลดลงนะครับแต่ประกันประเภทนี้ครับจำเป็นต้องมีไว้หากว่าคุณยังมีความเสี่ยงในการใช้รถบนถนนประกันชั้นสามบวกคุ้มครองอะไรบ้างครับหนึ่งคุ้มครองรถชนรถเท่านั้นต้องย้ำนะครับว่ารถชนรถเท่านั้นแต่มีการคุ้มครองรถคุณและรถเราอ่ะต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าบางประกันที่เป็นชั้นสามธรรมดาอาจจะคุ้มครองแค่รถเขานะครับแต่นี่เราพูดถึงชั้นสามบวกนะครับและประกันชั้นสามบวกเหมาะกับใครบ้างครับรถไม่ค่อยได้ใช้จอดเฉยๆควรทำไหมควรทำไว้เลยนะครับรถประเภทนี้ต้องทำนะครับเพราะว่าถ้าสมมติคุณเอารถออกมาใช้ตามถนนแล้วมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาอย่างน้อยๆครับมีคนรับผิดชอบแทนเราอยู่อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ ทุกท่านครับจงทัศนาดีๆนะครับหลังจากนี้ผมอยากจะขอกราบเรียนเชิญทุกท่านปรบมือดังๆให้กับสปอนเซอร์ตัวแรกของเราและที่เราพูดถึงเรื่องประกันนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทิพยประกันภัยครับ สุดยอดฮะปรบมือดังๆครับ และรายการของเราก็มีสปอนเซอร์แล้วนะครับและนี่คือทิพยประกันภัยครับวันนี้ทิพยประกันภัยมาบอกประกันดีๆที่คุณสามารถเลือกให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณครับ คุณเคยใช่ไหมครับที่มีรถสักคันหนึ่งแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เลย รถของฉันเนี่ยซื้อมาจอดแท้ๆเลยแต่ฉันก็ไม่ได้อยากจะทำประกันชั้นหนึ่งเท่าไหร่เพราะอะไรมันแพงไอ้นุ่มจะประกันมันแพงนะทำไปไม่ไม่คุ้มขับอาทิตย์ละครั้งเองนี่คือตัวเลือกที่ดีเลยนะครับมันชื่อว่า Tip Up to ใหม่แค่ไหนแค่นั้นจ่ายเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทครับนี่ฟังไม่ผิดนะครับราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนี่คือประกันชั้นหนึ่งนะครับคุ้มครองแบบประกันชั้นหนึ่งเลยเราสามารถเลือกได้ครับว่าจะให้คุ้มครองแบบปีละ ห้าพัน กิโลหรือจะให้คุ้มครองแบบปีละ หนึ่งหมื่น กิโลเริ่มต้นที่เพียง สี่พันเก้าร้อย บาทผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ซ่อมอู่นะครับและรับประกันงานซ่อมหนึ่งปีเต็มไม่ว่าคุณจะไลฟ์สไตล์แบบไหนนะครับถ้าหากว่าคุณไลฟ์สไตล์ที่ใช้รถน้อยเน้นจอดอย่างเดียวอันนี้คือเหมาะสำหรับคุณครับและนี่คือ Trip Up to ใหม่ ในส่วนต่อมาครับและนี่คือทิปช็อคไพครับราคาประกันชั้นหนึ่งเริ่มต้นแค่เพียง เก้าพัน บาทต่อปีเท่านั้นนะครับราคานี้ไม่ใช่ประกันชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าไม่ใช่นะครับนี่คือราคาประกันชั้นหนึ่งครับเพราะทิพยประกันภัยเขามาทุบราคาหั่นราคากันสุดๆเขาเข้าใจครับว่าช่วงเศรษฐกิจแบบนี้มันต้องมีอะไรหลายๆอย่างมาให้คุณเลือกให้ตรงตามไลฟ์สไตล์ของคุณครับและ เก้าพัน บาทนี่ไม่ใช่ซ่อมข้างทางอู่ตาสีตาสาตาจันตาเลืองไม่ใช่นะเว้ยเนี่ยคือคุณเลือกได้มันจะซ่อมศูนย์ก็ได้จะซ่อมอู่ก็ได้และที่สำคัญรับประกันงานซ่อมหนึ่งปีเต็มนะครับรับประกันงานซ่อมคุณซ่อมเสร็จแล้วเอาออกไปรถมีปัญหานู่นนี่นั่นกลับมาแก้ฮะหนึ่งปีเต็มเขาเรียกว่ารับประกันงานซ่อมหนึ่งปีเต็มแบบนี้เลยนะพี่นะถ้าเลือกตัวนี้แล้วแล้วก็ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่เพราะมันจะเหมาะกับคนที่อยาก save เงินอย่างคุณครับและมันจะเหมาะกับคนที่อยากได้ความคุ้มครองแบบคุ้มค่าแบบนี้ครับช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ครับจะบอกว่าข้าวยากหมากแพงเราเข้าใจกันอยู่ถ้าอย่างนั้นลองดูประกันตัวนี้ไหมครับไม่แพงและคุ้มครองอย่างคุ้มค่าต้องตัวนี้เลยครับและนี่คือทิปช็อคไพ ประกันต่อมาครับที่คุณสามารถเลือกซื้อตามไลฟ์สไตล์คุณได้และนี่คือทิปพรีเมียมครับชื่อบอกอยู่แล้วครับว่าทิปพรีเมียมคือมันต้องพรีเมียมสุดๆใช่ไหมครับมันมีไว้สำหรับคนที่ขับรถบ่อยครับและมือใหม่หัดขับครับ เพราะประกันตัวนี้นะครับสามารถคุ้มครองครอบคลุมทุกๆไลฟ์สไตล์การขับขี่ของคุณครับและคุณสามารถเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการซ่อมอู่หรือซ่อมศูนย์ครับได้ทั่วประเทศไทยครับโอ้โหเยี่ยมสุดๆเลยครับรับประกันงานซ่อมหนึ่งปีเต็มนะครับอันนี้สำคัญฟังดีๆนะครับบางที่ทำส่งแล้วส่งเลยบางที่ใช้มือทำครับบางที่ใช้เท้าทำครับไม่ต้องรับประกันครับจบแล้วจบกันแต่ที่นี่ไม่มีครับรับประกันงานซ่อมหนึ่งปีเต็มย้ำนะครับว่าหนึ่งปีเต็มและสามารถเคลมง่ายๆครับสมัยก่อนนะครับถ้าสมมุติว่ารถเราเกิดอุบัติเหตุทั้งทีนะครับต้องยกหูหานะครับยืนข้างถนนนะครับก็ต้องรอนะครับคนขับมอเตอร์ไซค์มาบางทีติดต่อยากติดต่อง่ายกว่าจะเคลมได้ฉันถูกฉันผิดนั่งเถียงกันอันนี้ไม่ต้องเถียงกันนะครับแล้วก็ไม่ต้องรอใครมาไม่ว่าจะต้องรอให้ตัวดำยืนตากแดดฝนตกตัวเปียกไม่ต้องรอครับแค่เพียงง่ายๆครับคุณก็สามารถเคลมเองได้ครับแค่เพียงเคลมผ่านแอปพลิเคชัน Tip Flash Claim คุณเองก็เคลมได้แค่นี้ง่ายๆครับถ้าคุณบอกว่าคุณเองเป็นคนที่ใช้รถบ่อยมากๆเดินทางบ่อยมากๆหรือว่าคุณเองเป็นมือใหม่หัดขับที่ฉันต้องโกไปชนคนนี้ชนตรงนั้นชนตรงนี้ต้องจัดตัวนี้เลยครับและนี่คือ Tip Premium ครับแล้วพอมาถึงในส่วนนี้ครับทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้ว Tip Shock Price กับ Tip Premium มันต่างกันยังไงครับมันต่างที่ตรงนี้ครับสำหรับ Tip Shock Price นะครับจะเหมาะสำหรับคนที่อยาก save เงินแต่อยากได้ความคุ้มครองแบบคุ้มค่าครับส่วน Tip Premium จะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ความคุ้มครองแบบสูงๆและนี่คือความแตกต่างระหว่างสองอันนี้ครับเลือกให้ดีอันไหนเหมาะกับคุณเอาอันนั้นครับ แล้วมาถึงประกันตัวนี้เนี่ยค่ะที่ต้องเปลี่ยนเสียงไม่ใช่อะไรนะคะและนี่คือประกันที่เหมาะสำหรับผู้หญิงและเขาเข้าใจผู้หญิงจริงๆครับและนี่คือ Tip Lady ครับนี่คือประกันชั้นหนึ่งครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อเข้าใจคุณผู้หญิงจริงๆครับ แล้วก็เข้าใจว่าผู้หญิงสมัยนี้สวยแล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องรถสักเท่าไหร่ถ้าฉันจะซื้อรถหนึ่งคันฉันจะให้ใครดูแลดีนะฉันก็โสดซะด้วยถ้าคุณโสดนะครับติดต่อหาผมนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับฉันก็โสดซะด้วยความรู้เรื่องรถก็ไม่มีถ้าเสียตอนคืนทำไงตัวนี้เหมาะสำหรับคุณเลยครับและนี่คือ Tip Lady ครับเขามีบริการนะครับทางเทคนิคให้คุณยี่สิบสี่ชั่วโมงบริการทางเทคนิคคืออะไรครับไม่ว่าจะเป็นนะครับแบตหมดนะครับยางแบนนะครับน้ำมันหมดนะครับกุญแจหายนะครับเงินหมด <laughs> อันนี้ไม่รับนะครับไปหาเองนะครับอันนี้นะครับเรามีที่ปรึกษาและคอยให้ความช่วยเหลือกับคุณนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเขายังคุ้มครองการคุ้มครองแบบประกันชั้นหนึ่งเลยนะครับรับประกันชั้นหนึ่งว่าจะเป็นการรถหายไฟไหม้น้ำท่วมนี้รับประกันอยู่แล้วนะครับและคุณสามารถเลือกได้ด้วยนะครับว่าคุณจะซ่อมอู่หรือซ่อมห้างครับคราวนี้นะครับมีการรับประกันดีๆแบบนี้และการช่วยเหลือดีๆแบบนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับคุณผู้หญิงที่ไม่มีความรู้เรื่องรถจะเดินทางไปไหนมาไหนก็เหมือนมีเพื่อนรู้ใจนั่งอยู่ข้างๆครับจะเดินทางไปไหนก็หายห่วงครับและที่สำคัญนะครับกล้องซูมเข้ามาครับ ซูมเข้ามาครับท่านผู้หญิงครับซูมเข้ามาครับจับหูฟังดีๆนะครับอันนี้คือส่วนสำคัญสำหรับคุณผู้หญิงณปัจจุบันนะครับและนี่คือประกันการเสียโฉมของคุณให้สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทคุณฟังไม่ผิดนะครับสำหรับท่านผู้หญิงท่านใดนะครับที่ทำดั้งมาใหม่อ้ายดั้งนี่เงาอย่างนี้เลย ทำดั้งมาใหม่ถ้าอุบัติเหตุหนึ่งทีถ้าเป็นประกันเจ้าอื่นนะครับเขาแค่รักษาให้เลือดหยุดคุณหยุดไหลครับแต่เขาไม่ได้ทำดั้งใหม่ให้คุณนะครับ ชนตึ้งแอร์แบ็กแตกแอร์แบ็กที่รถก็แตกแอร์แบ็กฉันก็ตึ้งแตกไปด้วย เขารับประกันแค่รักษาคุณให้หายนะครับแต่เขาไม่ได้ทำให้คุณใหม่นะครับนี่คือประกันประเภทแรกนะครับทิปเลดี้จากทิพยประกันภัยครับเขาสามารถทำดั้งให้คุณใหม่ได้ด้วยนะครับ และเขาสามารถทำหน้าอกให้คุณใหม่ได้ด้วยนะครับในวงเงินหนึ่งล้านบาทคุณฟังไม่ผิดนะครับในวงเงินหนึ่งล้านบาทหากว่าวันนี้คุณไปทำดั้งมาใหม่ <laughs> ฮ่าฮ่าที่เกาหลีจ้าฉันทำมาห้าแสนบาทเขาทำให้คุณใหม่เลยนะครับนี่คือทิปเลดี้จากทิพยประกันภัยครับฉันทำหน้าอกมาสามแสนน่ะ ยูจิฉันทำหน้าอกมาสามแสนไม่เชื่อจับสินิ่มป่ะ <laughs> แล้วพอชนไอ้นิ่มๆแบบนี้ครับพอชนตึ้งแตกพร้อมกันครับแอร์แบ็กรถก็แตกแอร์แบ็กฉันก็แตกเขาทำให้คุณใหม่เลยนะครับ รับประกันยันหน้าอกเลยนะครับประกันประเภทดีๆแบบนี้ไม่มีที่ไหนครับและนี่คือทิปเลดี้จากทิพยประกันภัยมีมือถือ iPhone มีมือถือพับได้กางได้จากซัมซุงมีอุปกรณ์ในรถเพียบแหละ รับประกันอีกนะครับในกรณีที่รถของคุณผู้หญิงนะครับเกิดการโจรกรรมจนทำให้ของพวกนี้หายนะครับรับประกันสูงสุด สองหมื่น บาทนะครับฟังไม่ผิดครับและในกรณีถ้าโดนทุบกระจกมาแล้วไอ้หนุ่มลูกกระเป๋าฉันชาแนลหายไปตั้งแสนสามทำไมรับประกัน สองหมื่น คุยกันดีๆแบบนี้นะครับประกันอื่นไม่มีนะครับพี่ เข้าใจว่ามันโดนโจรกรรมเข้าใจนะครับแต่พอมันหายไปแล้วถ้าเรามีการคุ้มครองสูงสุดสัก สองหมื่น บาทให้คุณได้เก็บไว้ผมว่าแบบนี้ก็น่าจะดีนะครับแต่ถ้าในมุมกลับกันครับมือถือเครื่องนึงหายไปแหละครับ สองหมื่น บาทก็ซื้อมือถือเครื่องใหม่ได้เช่นกันถูกไหมครับผมบอกนะครับไม่มีที่ไหนให้คุ้มค่าแบบนี้ครับและนี่คือทิปเลดี้ครับจากทิพยประกันภัยเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งที่เข้าใจคุณผู้หญิงจริงๆครับ ผ่านมาแล้ว สี่ แบบของประกันชั้นหนึ่งนะครับที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การใช้รถของคุณนะครับชอบแบบไหนไปเลือกเอานะครับเพราะทิพยประกันภัยนะครับเขาเข้าใจทุกๆไลฟ์สไตล์ของการใช้รถของคุณครับและนี่คือประกันดีๆจากทิพยประกันภัยครับมาถึงตอนนี้แล้วแต่ต้องไปซื้อที่ไหนใช่ไหมครับประกันดีๆแบบนี้ครับเข้าง่ายๆครับไม่ต้องไปซื้อตามโบรกเกอร์ไม่ต้องไปซื้อตามนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะต้องโอนเงินให้เขาก่อนโดนโกงเงินทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะครับทุกวันนี้มีเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า World Wide Web ทุกท่านรู้แล้วใช่ไหมครับงั้นเข้าเว็บไซต์นี้เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิปอินชัวร์ ดอท คอม ครับคุณเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับเข้าไปที่หน้าเว็บนะทางด้านซ้ายมือด้านบนครับจะเขียนคำว่าซื้อประกันพอคุณกดเข้าไปปุ๊บนะครับมันจะมีคำว่าซื้อประกันภัยรถยนต์คุณคลิกตรงนั้นครับมันจะมีออกใหม่ครับคุณเลือกได้เลยครับว่าคุณคือไลฟ์สไตล์แบบไหนหากว่าคุณเลือกประกันภัยชั้นหนึ่งมีให้เลือกอยู่ทางด้านบนสุดครับในส่วนต่อมาทิปเรดี้ทิปอัพทูไมทิปช็อคไพรส์คุณชอบแบบไหนก็เลือกเอามีประกันตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสองบวกสาม สาม สามบวกนะครับมีทุกอย่างให้คุณเลือกนะครับสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุดถึงสิบเดือนด้วยกันนะครับคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการนะครับประกันดีๆแบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้วครับมีที่นี่ที่เดียวและนี่คือทิพยประกันภัยครับ และทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานะครับนี่คือเรื่องของประกันภัยครับประกันภัยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการใช้รถใช้ถนนนะครับเอาง่ายๆนะครับขนาดตู้เย็นอยู่ในครัวบ้านเรายังมีรอยบุบเลยจริงไหมครับงั้นผมแนะนำอย่างยิ่งเลยครับที่นี่ที่เดียวเลยครับไม่ต้องไปไหนแล้วครับมีคนคอยช่วยดูแลเราตลอดระยะการเดินทางที่ดีๆแบบนี้ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม นะครับหากว่าคุณกำลังใช้รถอยู่และกำลังจะต่อประกันนะครับเข้าไปเลือกให้ตรงตามไลฟ์สไตล์ของคุณได้นะครับและที่สำคัญนะครับคุณสามารถอุ่นใจได้เลยนะครับเรามีเลขาทางด้านการเคลมครับจะเข้ามาคอยช่วยเหลือทุกๆปัญหาทางด้านการเคลมนะครับแถมยังมี Tip Smart Assist Team Survey ที่มาในคอนเซปต์ที่ว่ามาไวใส่ใจไม่มากเรื่องแค่คอนเซปต์ก็สุดยอดแล้วนะครับตรงตามคอนเซปต์เลยครับพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่คู่กรณีบริษัททิพยประกันภัยนะครับมั่นคงเชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่การมีรถหนึ่งคันครับต้องเก็บเงินไว้สามส่วนด้วยกันครับส่วนแรกนะครับเอาไว้แต่งครับ <laughs> แน่นอนนะครับเอาไว้เติมน้ำมันถูกต้องนะครับนี่คือส่วนแรกครับในต่อมาส่วนที่สองนะครับเอาไว้สำหรับซ่อมบำรุงครับอันนี้ส่วนที่สองในการเก็บเงินถูกต้องนะครับและในส่วนที่สามครับเอาไว้เผื่อเกิดอุบัติเหตุทั้งเราและเขานะครับถ้าสมมติมาถึงขั้นตอนนี้นะครับมีอยู่สามส่วนถ้าคุณจะต้องหาเงินมาไว้ใช้ทั้งหมดสามส่วนด้วยกันงั้นเอาแบบนี้ไหมครับให้ทิพยประกันภัยดูแลส่วนที่สามไปครับคุณเก็บเงินแค่เพียงสองส่วนเท่านั้นเห็นไหมครับว่าการซื้อประกัน save ทั้งการใช้รถใช้ถนนและ save เงินของคุณด้วยและถ้าหากว่าคุณชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับผมกรุณากราบงามๆแทบเท้าทุกคนเลยนะครับฝากกด subscribe ในช่องนี้นะครับนี่คือช่อง YouTube ของเรานะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับคุณจะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้เป็นอย่างแรกเลยนะครับเรามีเพจ Facebook ของเราครับอยู่ตรงนี้ครับนี่เรามีรถคุณภาพสูงทุกคันเลยนะครับรถของเรามีมาตรฐานสูงมากนะครับเรามีอีกช่องทางหนึ่งที่ติดต่อพวกเราได้ครับตามเบอร์นี้น้องๆเซลล์ครับเรามีน้องๆเซลล์บริการอยู่สี่คนด้วยกันนะครับน้องๆเซลล์ทุกคนนะครับให้การบริการ feel แฟนทุกคนนะครับไม่มีใครเรื่องมากหากว่าคุณอยากซื้อรถโทรหาน้องเซลล์ได้เลยนะครับมีช่องทางหนึ่งที่ติดต่อพวกเราได้หรือติดตามพวกเราได้ครับก็คือช่องทางนี้ครับนี่ นี่คือ TikTok ของพวกเราครับมาในคอนเซปต์ที่ว่าตลกและขายรถได้เป็นยังไงเข้ามาดูที่ช่องนี้นะครับมีอะไรก็กดไปครับกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งกดหัวใจกดติดตามกดแม่งให้หมดวันนี้ขอตัวลานะครับสวัสดีครับ